สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ RexSaga Podcast พอดแคสต์ที่จะพาคุณย้อนเวลาไปเจาะลึกโลกดึกดำบรรพ์และเรื่องราวน่ารู้ของเหล่าไดโนเสาร์มาเริ่มต้นการเดินทางกันเลยครับผม
เสียงลมอื้ออึงพัดผ่านทุ่งกว้างในตอนกลางของทวีปอเมริกาใต้ ย้อนกลับไปเมื่อราว 95 ล้านปีก่อน ดินแดนแห่งนี้คือที่ราบกว้างใหญ่ของอาร์เจนตินา ยุคคริเทเชียสตอนปลาย ไม่มีสิ่งปลูกสร้าง ไม่มีเสียงมนุษย์ มีเพียงเสียงฝีเท้าหนักแน่นของบางสิ่งที่ใหญ่มาก ใหญ่กว่าที่ธรรมชาติจะดูเหมือนตั้งใจสร้างขึ้น ร่างขนาดมหึมาเคลื่อนตัวอย่างช้าๆ บนดินนุ่มชื้น ขาเสาทั้งสี่แต่ละข้างหนาแน่นราวเสาหิน พื้นดินสั่นสะเทือนทุกครั้งที่มันก้าว Argentinosaurus ไดโนเสาร์คอยาวที่เชื่อว่าเป็นสัตว์บกที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่โลกเคยรู้จัก มันไม่ได้วิ่ง มันไม่จำเป็นต้องวิ่ง เพราะเมื่อมันปรากฏตัว ศัตรูทั้งหลายล้วนหลีกลี้ Argentinosaurus huinculensis มีความยาวประมาณ 30-35 เมตร และหนักราว 70-100 ตัน ขนาดร่างกายของมันใหญ่จนแทบจะเทียบได้กับวาฬสีน้ำเงิน เพียงแต่มันอาศัยอยู่บนบกไม่ใช่ทะเล โครงสร้างลำตัวถูกออกแบบให้รองรับน้ำหนักมหาศาลโดยใช้กระดูกขาขนาดยักษ์ กระดูกสันหลังที่เชื่อมต่อกันเป็นแผงยาวตลอดแนวลำตัว และคอยาวที่สามารถยื่นไปได้ไกลโดยแทบไม่ต้องขยับตัว ไม่มีเขี้ยว ไม่มีกรงเล็บ ไม่มีเกราะ ไม่มีเขา Argentinosaurus คือผลผลิตแห่งวิวัฒนาการในแนวทางของขนาด แทนที่จะใช้ความเร็วหรืออาวุธ มันพึ่งพาความมหึมาของตนเองเพื่อป้องกันภัย แม้แต่จิกาโนโตซอรัสที่ใหญ่กว่าทีเร็กซ์เองก็ต้องเลือกเหยื่อให้ดี แม้ขนาดจะเป็นจุดเด่นที่สุด แต่สิ่งที่น่าทึ่งยิ่งกว่าคือ ความเป็นไปได้ที่สัตว์บกหนักขนาดนี้จะดำรงอยู่ได้ นักบรรพชีววิทยายังไม่เข้าใจทุกอย่างเกี่ยวกับระบบหายใจ ระบบไหลเวียนเลือด และวิธีที่โครงสร้างของมันรองรับน้ำหนักมหาศาลได้โดยไม่ล้มพับ ทุกอย่างเป็นปริศนาที่เชิญชวนให้โลกหันมามองมันอีกครั้ง ที่ราบของ Patagonia ในยุคโบราณ เต็มไปด้วยฝูงไดโนเสาร์กินพืชทั้งอีกัวโนดอน ซอโรพอดขนาดเล็ก และออนิโทพอดหลากหลายสายพันธุ์ แต่เมื่อ Argentinosaurus ย่างกรายมา ทั้งฝูงต้องล่าถอย มันคือผู้ปกครองโดยไม่ต้องสู้ มันคือภูเขาที่มีชีวิต และสิ่งที่น่าทึ่งที่สุดคือ เราแทบไม่รู้จักมันเลย ในปี 1987 ณ เขตชนบทใกล้เมืองพลาซาฮุอินคู ตอนเหนือของ Patagonia ประเทศอาร์เจนตินา คนขับรถบรรทุกชื่อกิลยาร์โม เฮเรเดียกำลังขุดหลุมเพื่อฝังท่อน้ำ เขาไม่ใช่นักบรรพชีวิน ไม่มีความรู้ทางไดโนเสาร์ แต่สิ่งที่เขาเจอในวันนั้นกลับกลายเป็นฟอสซิลที่มีค่าที่สุดชิ้นหนึ่งในประวัติศาสตร์ มันคือกระดูกชิ้นใหญ่ ยาวกว่า 1.3 เมตร ฝังอยู่ในชั้นหินที่เรียกว่าฟอร์มาซิออนฮุนคู ซึ่งมีอายุราว 95 ล้านปี นักวิทยาศาสตร์จากมูซิโอ การ์แมนฟูเนส ถูกเรียกตัวมาทันที และสิ่งที่ตามมาคือการขุดค้นอย่างเข้มข้นที่กินเวลาหลายปี ในที่สุด พวกเขาก็พบซากกระดูกบางส่วนของไดโนเสาร์สายพันธุ์ใหม่ที่โลกไม่เคยเห็นมาก่อน กระดูกที่ขุดได้ประกอบด้วย ชิ้นส่วนกระดูกสันหลังหลายปล้อง กระดูกสะโพก อิเลียม ขนาดยักษ์ กระดูกซี่โครงที่ยาวเหมือนเสาโทรเลข จากข้อมูลเหล่านี้ นักวิทยาศาสตร์ชาวอาร์เจนตินาชื่อโฮเซโบนาปาร์ตและเพื่อนร่วมงาน ได้ตั้งชื่อมันว่า Argentinosaurus huinculensis ซึ่งมีความหมายว่า สัตว์แห่งอาร์เจนตินาจากเมืองฮุนคู แต่ความน่าทึ่งไม่ใช่แค่ชื่อหรือความใหม่ มันอยู่ที่ขนาดต่างหาก กระดูกที่ไม่มีหัวแต่ใหญ่จนต้องเชื่อ น่าเสียดายที่ซากที่ค้นพบไม่ได้รวมหัว กะโหลก หรือหางแบบสมบูรณ์ทำให้นักวิทยาศาสตร์ต้องใช้การเปรียบเทียบกับไดโนเสาร์ที่ใกล้เคียง ในตระกูลไททาโนซอเรีย เพื่อคาดการณ์ขนาดของ Argentinosaurus และสิ่งที่ได้ก็คือ ความยาวประมาณ 30-35 เมตร น้ำหนักมากกว่า 70-100 ตัน กระดูกสันหลังปล้องเดียว หนักกว่าหนึ่งคนผู้ใหญ่ทั้งตัว การประเมินขนาดนี้อาศัยวิธีเชิงกลศาสตร์ชีววิทยา หรือ Biomechanics และอัตราส่วนจากญาติใกล้เคียง อย่างซาลตาซอรัส หรือฟูตาลองโคซอรัส ซึ่งมีโครงสร้างใกล้กัน แม้จะมีข้อถกเถียงเรื่องมันใหญ่ที่สุดในโลกจริงไหม แต่ไม่มีใครเถียงว่ามันคือหนึ่งในสัตว์บกที่ใหญ่ที่สุดแน่นอน และเป็นสัญลักษณ์ของไททาโนซอร์ทวีปใต้ที่โด่งดังที่สุดในปัจจุบัน ซากที่เปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์ ก่อนหน้าการค้นพบ Argentinosaurus โลกคิดว่าไดโนเสาร์ขนาดใหญ่สุดอาจเป็นแบรคิโอซอรัสหรือดิโพลโดคัสจากอเมริกาเหนือ แต่การค้นพบที่พลาซาฮุนคูทำให้แผนที่ของไดโนเสาร์ยักษ์ต้องถูกเขียนใหม่ จากทวีปเหนือสู่ทวีปใต้ จากนอร์ทอเมริกาสู่เซาท์อเมริกา อาร์เจนตินากลายเป็นดินแดนแห่งไดโนเสาร์ยักษ์ และนักวิจัยทั่วโลกเริ่มหันมาศึกษาภูมิประเทศนี้มากขึ้น ทำให้ภายหลังเกิดการค้นพบไดโนเสาร์ยักษ์อีกมากมาย เช่นพาตาโกติตัน ฟุตาลงโคซอรัส เดรดนอทัส ทั้งหมดนี้ตามรอยพี่ใหญ่ตัวแรกอย่าง Argentinosaurus กระดูกไม่กี่ชิ้นอาจดูธรรมดาสำหรับคนทั่วไป แต่สำหรับนักบรรพชีวินแล้ว พวกมันคือเศษเบาะแสของสัตว์ในตำนาน Argentinosaurus ไม่ได้เป็นเพียงไดโนเสาร์ยักษ์ มันคือประตูสู่การค้นพบโลกที่เราเคยลืม Argentinosaurus มักจะถูกระบุว่าไดโนเสาร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก แต่ในโลกของวิทยาศาสตร์ ไม่มีคำว่าที่สุดโดยไม่มีข้อโต้แย้ง เพราะทันทีที่ชื่อของมันถูกตีพิมพ์ นักวิชาการทั่วโลกต่างตั้งคำถามว่า มันใหญ่จริงไหม ใหญ่อย่างไร แล้วเทียบกับตัวอื่นล่ะ เมื่อขนาดไม่ใช่แค่ตัวเลข การวัดขนาดของไดโนเสาร์ขนาดมหึมา เป็นกระบวนการที่ซับซ้อนกว่าที่คนทั่วไปคิด เพราะซากฟอสซิลของ Argentinosaurus นั้นไม่ครบ นักวิจัยจึงต้องใช้แบบจำลองหรือโมเดลลิ่งและเทียบอัตราส่วนหรือ scaling จากญาติใกล้เคียงในกลุ่มไททาโนซอเรีย ในกรณีของ Argentinosaurus ใช้กระดูกสันหลังและกระดูกสะโพกที่พบจริง เติมโครงสร้างที่หายไป เช่น หัว หาง ขาหน้า โดยเทียบจากซาลตาซอรัส ฟูตาลองโคซอรัส ราเพโทซอรัส ผลลัพธ์ที่ได้ต่างกันไป แหล่งงานวิจัย ความยาวในเมตร น้ำหนักโดยประมาณ โบนาปาร์ตแอนโกเรีย 1993 ประมาณ 30 เมตร น้ำหนักประมาณ 80-100 ตัน พอล 1994 35 เมตร น้ำหนักประมาณ 100 ตัน มาสตาเอ็นอัล 2004 33-34 เมตร น้ำหนักประมาณ 75-80 ตัน เกรกอรี เอสพอล 2010 30 เมตร น้ำหนักประมาณ 50-80 ตัน ตามวิธีไบโอเมคานิคอล แต่ไม่มีงานศึกษาชิ้นใดฟันธง 100% เพราะไม่มีกะโหลก ไม่มีขาหน้า ไม่มีหางส่วนปลาย และไม่มีกระดูกยาวทั้งตัวในแนวเดียวกัน ทุกอย่างคือการประมาณที่เปิดช่องให้เกิดสงครามตัวเลขไม่รู้จบ คู่แข่งในบัลลังก์ยักษ์ ชื่อของ Argentinosaurus ไม่ได้ครองบัลลังก์เพียงลำพัง ในช่วง 10-20 ปีหลัง มีไดโนเสาร์หลายชนิดที่ถูกเสนอว่าอาจใหญ่กว่า เช่น พาตาโกไทเทนมายอรุม ค้นพบที่ Patagonia เหมือนกัน ยาวประมาณ 37 เมตร น้ำหนักประมาณ 69 ตัน มีโครงกระดูกค่อนข้างครบ เคยได้ฉายาว่าใหญ่กว่า Argentinosaurus แต่ภายหลังถูกหักล้างเรื่องน้ำหนัก เดรดนอตชรานียาว 26 เมตร แต่น้ำหนักมากถึงประมาณ 60 ตัน จุดเด่นคือกระดูกโครงสร้างแน่น หนา หนัก บางนักวิทยาศาสตร์มองว่า หนาที่สุดไม่ใช่ยาวที่สุด บรูฮัตคยาโซรัส อินเดีย เคยประเมินว่ายาวถึง 40-44 เมตร แต่งานวิจัยดั้งเดิมหายสาบสูญ ไม่มีซากให้ตรวจสอบแล้ว บางคนเชื่อว่าอาจเป็นการตีความผิดพลาด สุดท้าย Argentinosaurus อาจไม่ใหญ่ที่สุดแบบเบ็ดเสร็จ แต่มันคือผู้เบิกทางที่ทำให้โลกหันกลับมาสนใจเหล่ายักษ์ไททานโนซอรัส แห่งทวีปอเมริกาใต้ วิทยาศาสตร์ไม่ใช่ตัวเลขตายตัว ในโลกของบรรพชีวิน ไม่มีน้ำหนักไหนที่วัดจากเครื่องชั่ง ไม่มีความยาวไหนที่ใช้สายวัดจริง มีแต่เศษกระดูกกับจินตนาการที่ยืนอยู่บนพื้นฐานของวิทยาศาสตร์ Argentinosaurus จึงไม่ได้ยิ่งใหญ่เพียงเพราะขนาด แต่มันยิ่งใหญ่เพราะมันคือจุดเริ่มต้นของการสำรวจยักษ์ที่ไม่มีจุดสิ้นสุด หากเราสามารถเดินทางย้อนเวลากลับไปได้เมื่อ 95 ล้านปีก่อน เราจะได้ไม่พบดินแดนแห้งแล้งหนาวเย็นแบบ Patagonia ในปัจจุบัน แต่เราจะพบผืนป่ากึ่งเขตร้อนแผ่กว้าง เต็มไปด้วยต้นสนยุคโบราณ เฟิร์นขนาดยักษ์ และแม่น้ำสายใหญ่ที่คดเคี้ยว ไหลผ่านที่ราบอันอุดมสมบูรณ์ มันคือสวรรค์ของสัตว์กินพืชยักษ์ และก็เป็นสนามล่าของนักล่ายักษ์เช่นกัน ป่ากลายเป็นบ้านของไดโนเสาร์ยักษ์ ภูมิประเทศของอเมริกาใต้ยุคครีเทเชียสตอนปลาย มีความหลากหลายทางชีวภาพสูงมาก แม้ในเวลานั้น ทวีปอเมริกาใต้ได้แยกตัวออกจากแอฟริกาแล้ว แต่สิ่งมีชีวิตบนบกจำนวนมาก ยังวิวัฒนาการต่อเนื่องอย่างเฉพาะตัว Patagonia ซึ่งตั้งอยู่ทางตอนใต้ของอาร์เจนตินา ไม่ได้แค่เป็นภูมิภาคธรรมดา แต่คือศูนย์กลางของไททานโนซอร์ส ดินแดนที่เต็มไปด้วยไดโนเสาร์กินพืชหลากชนิด ทั้งตัวเล็ก ตัวใหญ่ แต่ไม่มีตัวใดสูงใหญ่ไปกว่า Argentinosaurus ผืนป่าแห่งนี้ไม่มีหญ้า เพราะหญ้ายังไม่วิวัฒน์ขึ้นในเวลานั้น แต่เต็มไปด้วยไม้ใบกว้าง พืชจำพวกไซแคตส์สนโบราณและเฟิร์นขนาดยักษ์ ซึ่งกลายเป็นแหล่งอาหารหลักของไดโนเสาร์กินพืชจำนวนมาก Argentinosaurus ไม่ได้กินหญ้า แต่มันอาจยื่นคอสูงถึง 9 เมตร เพื่อเด็ดใบไม้จากยอดไม้ที่ไม่มีใครเอื้อมถึง หรือโน้มตัวต่ำลงเพื่อฉีกเฟิร์นขนาดยักษ์จากพื้นดิน และเพราะร่างกายที่ใหญ่โตเกินไป มันจึงต้องกินแทบไม่หยุดเพื่อรักษาพลังงาน อากาศร้อนชื้น แต่อบอุ่น จากการศึกษาชั้นหินของฟอร์เมชันฮวินคู นักธรณีวิทยาและบรรพชีววิทยาคาดว่า อุณหภูมิเฉลี่ยใน Patagonia ยุคนั้นอยู่ที่ 24-30 องศาเซลเซียส มีฝนตกเป็นช่วง และมีแม่น้ำบึงหลายแห่ง ซึ่งเหมาะแก่การดำรงชีวิตของไดโนเสาร์ขนาดใหญ่ พื้นที่แบบนี้ยังเปิดโอกาสให้เกิดสัตว์ขนาดใหญ่ในระบบนิเวศเดียวกันเช่น ฟูตาลงโกซอรัส ซอโรพอดยักษ์อีกสาย สกอร์ปิโอเวเนเตอร์ เทอโรพอดนักล่าที่น่ากลัว จิกาโนโตซอรัส นักล่าระดับเอเพ็กซ์ที่อาจเป็นศัตรูโดยตรงของ Argentinosaurus การมีอยู่ของยักษ์หลายสายพันธุ์ในพื้นที่เดียวกัน ชี้ให้เห็นว่าระบบนิเวศใน Patagonia ต้องสมดุลมากพอ ที่จะรองรับประชากรไดโนเสาร์ที่กินวันละ100 กิโลกรัมต่อหัว โลกที่ยังไม่มีหญ้า แต่มีฝูงยักษ์ หากเรานั่งอยู่บนเงาเฟิร์นขนาด 3 เมตร แล้วเงยหน้าขึ้น เราจะเห็นคอของ Argentinosaurus เคลื่อนไปมาราวกับเครนยักษ์ มันไม่เดินเร็ว แต่เมื่อมันเดิน ต้นไม้ก็สั่น ฝูงเล็กก็ถอย มันไม่ใช่สัตว์โดดเดี่ยว หลักฐานฟอสซิลบางแหล่งชี้ว่า Argentinosaurus อาจอยู่กันเป็นฝูง การเดินทางของพวกมันจึงเปลี่ยนภูมิทัศน์แบบเดียวกับช้างแอฟริกันในปัจจุบัน บดดินให้เรียบ บดพืชให้ตาย เปิดทางให้ระบบนิเวศใหม่เริ่มขึ้น ในป่าแห่งนี้ไม่มีเสียงของมนุษย์ แต่มีเสียงฝีเท้าของสัตว์ที่ใหญ่ที่สุดบนบก เสียงที่เคยดังก้องทั่วอาร์เจนตินา แล้วเงียบไปตลอดกาล
ถ้าหากน้ำหนักตัวคุณอยู่ที่ 100 ตัน และคุณสูงเท่าตึก 4 ชั้น ทุกการขยับของกล้ามเนื้อคือการใช้พลังงานมหาศาล ทุกก้าวเท้าเปลี่ยนภูมิประเทศให้ไม่เหมือนเดิม และทุกวันต้องกินมากกว่าช้าง 10 ตัวรวมกันถึงจะรอด นั่นคือชีวิตของ Argentinosaurus ไดโนเสาร์ที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยเดินบนแผ่นดินโลก อาหารของยักษ์ กินเท่าไหร่ถึงจะพอ นักวิทยาศาสตร์ประเมินว่า Argentinosaurus จำเป็นต้องกินพืชประมาณ 500 ถึง 800 กิโลกรัมต่อวัน เพื่อรักษาน้ำหนักตัวและการทำงานของระบบเผาผลาญ อาหารของมันประกอบด้วย ใบไม้จากต้นสนโบราณและไซแคส เฟิร์นยักษ์ตามพื้นดิน พืชพุ่มโบราณที่ไม่มีดอกแต่ให้พลังงานสูง มันไม่มีฟันบดแบบสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำ แต่มีฟันทรงช้อนหรือ spatulate teeth ขนาดเล็กเรียงกัน ใช้ฉีกพืชเข้าปาก ไม่ได้เคี้ยวละเอียด แต่ใช้ระบบย่อยอาหารในทางเดินอาหารที่ยาว และมีการหมักเหมือนวัว พลังงานส่วนใหญ่ของมันได้จากการย่อยแบคทีเรียในลำไส้มากกว่าการเคี้ยว และเพราะมันเคี้ยวไม่ได้ มันจึงต้องกินทั้งวัน พฤติกรรมเหมือนเครื่องจักรที่เดินกินเดินกิน ตลอดชั่วโมงที่แสงอาทิตย์ยังส่องถึง เดินอย่างไรไม่ให้ขาหัก ขาแต่ละข้างของ Argentinosaurus หนากว่าลำต้นไม้ใหญ่ แต่น้ำหนักที่กดทับข้อต่อและกล้ามเนื้อก็เป็นแรงที่มหาศาล นักบรรพชีวิตวิทยาศึกษารอยเท้าไดโนเสาร์ซอโรพอดใน Patagonia พบว่าไดโนเสาร์กลุ่มนี้เดินช้าเป็นจังหวะ โดยใช้ระบบเดินแบบสัตว์สี่เท้า ที่มีเฟสเวลาต่างกันระหว่างขาหน้าขาหลัง ความเร็วเฉลี่ย ประมาณ 5-7 กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือเร็วกว่ามนุษย์เดินเพียงเล็กน้อย
ขาหน้าทำหน้าที่ยกตัว ขาหลังทำหน้าที่ดันร่างไปข้างหน้า กระดูกของซอโรพอดกลุ่มนี้มีโพรงอากาศคล้ายกับของนก ช่วยลดน้ำหนักโดยรวม แม้จะตัวใหญ่ แต่มันไม่ได้หนักเท่าของตันทึบทั้งตัว โครงสร้างของมันคือการสมดุลระหว่างพละกำลังและการถ่ายน้ำหนัก หัวใจที่สูบเลือดได้ 8 เมตรขึ้นฟ้า คอยาวของ Argentinosaurus อาจสูงถึง 9 เมตรจากพื้น คำถามคือ หัวใจแบบไหนที่สามารถสูบเลือดไปถึงสมองโดยไม่ขาด นักชีววิทยาคาดว่าหัวใจของมันต้องใหญ่มาก อาจมีน้ำหนักหลายร้อยกิโลกรัม และมีความดันโลหิตที่สูงกว่าสัตว์บนโลกปัจจุบันหลายเท่า ระบบลิ้นหัวใจ เส้นเลือดฝอย และโครงสร้างปอดต้องวิวัฒน์ให้ทำงานพร้อมกันอย่างไร้ที่ติ บางทฤษฎีเสนอว่ามันอาจมีระบบปั๊มหลายจุดในคอเพื่อช่วยดันเลือด และอาจโน้มคอลงต่ำเป็นส่วนใหญ่เพื่อลดภาระของหัวใจ ซึ่งสอดคล้องกับรอยเท้าและท่าทางของฟอสซิลในภายหลัง ความรักต่อกันของสัตว์ 100 ตัน อีกหนึ่งคำถามที่นักวิทยาศาสตร์ถามกันมานานคือ สัตว์หนักขนาดนี้ผสมพันธุ์กันอย่างไร แม้จะไม่มีฟอสซิลโดยตรงของพฤติกรรมผสมพันธุ์ แต่จากการศึกษาไดโนเสาร์ซอโรพอดชนิดอื่น มีข้อเสนอว่าตัวผู้อาจยืนด้านข้างหรือคร่อมจากด้านหลัง โดยไม่ทิ้งน้ำหนักเต็มตัว การวางไข่ของ Argentinosaurus อาจคล้ายญาติในกลุ่มเดียวกัน ขุดหลุมตื้นๆ วางไข่เป็นกลุ่มในรังรวม ทิ้งไว้ให้ฟักเองโดยอาศัยอุณหภูมิดินและแสงแดด ขนาดของไข่กลับไม่ใหญ่เท่าที่คิด ไข่ของซอโรพอดส่วนใหญ่มีขนาดใกล้เคียงลูกฟุตบอล เพราะถ้าใหญ่เกินไป เปลือกจะแตกภายใต้แรงดันภายในระหว่างฟัก ชีวิตของ Argentinosaurus ไม่ใช่ชีวิตของสัตว์กินพืชตัวหนึ่ง แต่มันคือการคงอยู่ของกลไกทางชีววิทยาที่สุดแสนซับซ้อน เพื่อรักษาสิ่งที่ธรรมชาติเคยสร้างไว้ ใหญ่เท่าภูเขา แต่ยังสามารถมีชีวิตได้จริง
ถ้าหากน้ำหนักตัวคุณอยู่ที่ 100 ตัน และคุณสูงเท่าตึก 4 ชั้น ทุกการขยับของกล้ามเนื้อคือการใช้พลังงานมหาศาล ทุกก้าวเท้าเปลี่ยนภูมิประเทศให้ไม่เหมือนเดิม และทุกวันต้องกินมากกว่าช้าง 10 ตัวรวมกันถึงจะรอด นั่นคือชีวิตของ Argentinosaurus ไดโนเสาร์ที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยเดินบนแผ่นดินโลก อาหารของยักษ์ กินเท่าไหร่ถึงจะพอ นักวิทยาศาสตร์ประเมินว่า Argentinosaurus จำเป็นต้องกินพืชประมาณ 500 ถึง 800 กิโลกรัมต่อวัน เพื่อรักษาน้ำหนักตัวและการทำงานของระบบเผาผลาญ อาหารของมันประกอบด้วย ใบไม้จากต้นสนโบราณและไซแคส เฟิร์นยักษ์ตามพื้นดิน พืชพุ่มโบราณที่ไม่มีดอกแต่ให้พลังงานสูง มันไม่มีฟันบดแบบสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำ แต่มีฟันทรงช้อนหรือ spatulate teeth ขนาดเล็กเรียงกัน ใช้ฉีกพืชเข้าปาก ไม่ได้เคี้ยวละเอียด แต่ใช้ระบบย่อยอาหารในทางเดินอาหารที่ยาว และมีการหมักเหมือนวัว พลังงานส่วนใหญ่ของมันได้จากการย่อยแบคทีเรียในลำไส้มากกว่าการเคี้ยว และเพราะมันเคี้ยวไม่ได้ มันจึงต้องกินทั้งวัน พฤติกรรมเหมือนเครื่องจักรที่เดินกินเดินกิน ตลอดชั่วโมงที่แสงอาทิตย์ยังส่องถึง เดินอย่างไรไม่ให้ขาหัก ขาแต่ละข้างของ Argentinosaurus หนากว่าลำต้นไม้ใหญ่ แต่น้ำหนักที่กดทับข้อต่อและกล้ามเนื้อก็เป็นแรงที่มหาศาล นักบรรพชีวิตวิทยาศึกษารอยเท้าไดโนเสาร์ซอโรพอดใน Patagonia พบว่าไดโนเสาร์กลุ่มนี้เดินช้าเป็นจังหวะ โดยใช้ระบบเดินแบบสัตว์สี่เท้า ที่มีเฟสเวลาต่างกันระหว่างขาหน้าขาหลัง ความเร็วเฉลี่ย ประมาณ 5-7 กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือเร็วกว่ามนุษย์เดินเพียงเล็กน้อย ขาหน้าทำหน้าที่ยกตัว ขาหลังทำหน้าที่ดันร่างไปข้างหน้า กระดูกของซอโรพอดกลุ่มนี้มีโพรงอากาศคล้ายกับของนก ช่วยลดน้ำหนักโดยรวม แม้จะตัวใหญ่ แต่มันไม่ได้หนักเท่าของตันทึบทั้งตัว โครงสร้างของมันคือการสมดุลระหว่างพละกำลังและการถ่ายน้ำหนัก หัวใจที่สูบเลือดได้ 8 เมตรขึ้นฟ้า คอยาวของ Argentinosaurus อาจสูงถึง 9 เมตรจากพื้น คำถามคือ หัวใจแบบไหนที่สามารถสูบเลือดไปถึงสมองโดยไม่ขาด นักชีววิทยาคาดว่าหัวใจของมันต้องใหญ่มาก อาจมีน้ำหนักหลายร้อยกิโลกรัม และมีความดันโลหิตที่สูงกว่าสัตว์บนโลกปัจจุบันหลายเท่า ระบบลิ้นหัวใจ เส้นเลือดฝอย และโครงสร้างปอดต้องวิวัฒน์ให้ทำงานพร้อมกันอย่างไร้ที่ติ บางทฤษฎีเสนอว่ามันอาจมีระบบปั๊มหลายจุดในคอเพื่อช่วยดันเลือด และอาจโน้มคอลงต่ำเป็นส่วนใหญ่เพื่อลดภาระของหัวใจ ซึ่งสอดคล้องกับรอยเท้าและท่าทางของฟอสซิลในภายหลัง ความรักต่อกันของสัตว์ 100 ตัน อีกหนึ่งคำถามที่นักวิทยาศาสตร์ถามกันมานานคือ สัตว์หนักขนาดนี้ผสมพันธุ์กันอย่างไร แม้จะไม่มีฟอสซิลโดยตรงของพฤติกรรมผสมพันธุ์ แต่จากการศึกษาไดโนเสาร์ซอโรพอดชนิดอื่น มีข้อเสนอว่าตัวผู้อาจยืนด้านข้างหรือคร่อมจากด้านหลัง โดยไม่ทิ้งน้ำหนักเต็มตัว การวางไข่ของ Argentinosaurus อาจคล้ายญาติในกลุ่มเดียวกัน ขุดหลุมตื้นๆ วางไข่เป็นกลุ่มในรังรวม ทิ้งไว้ให้ฟักเองโดยอาศัยอุณหภูมิดินและแสงแดด ขนาดของไข่กลับไม่ใหญ่เท่าที่คิด ไข่ของซอโรพอดส่วนใหญ่มีขนาดใกล้เคียงลูกฟุตบอล เพราะถ้าใหญ่เกินไป เปลือกจะแตกภายใต้แรงดันภายในระหว่างฟัก
ชีวิตของ Argentinosaurus ไม่ใช่ชีวิตของสัตว์กินพืชตัวหนึ่ง แต่มันคือการคงอยู่ของกลไกทางชีววิทยาที่สุดแสนซับซ้อน เพื่อรักษาสิ่งที่ธรรมชาติเคยสร้างไว้ ใหญ่เท่าภูเขา แต่ยังสามารถมีชีวิตได้จริง
เมื่อเรามอง Argentinosaurus คำถามหนึ่งผุดขึ้นในใจแทบทุกคน ทำไมมันต้องใหญ่ขนาดนี้ ความใหญ่ช่วยอะไรได้ หรือแท้จริงแล้ว ความใหญ่นี้คือจุดอ่อน 1. ขนาดที่เกิดจากพืช หนึ่งในคำอธิบายสำคัญคืออาหาร ยุคครีตีเชียสเต็มไปด้วยพืชใบกว้าง ต้นสนโบราณ และเฟิร์น ซึ่งมีคุณการทางโภชนาการต่ำ เมื่อเทียบกับพืชดอกสมัยใหม่ การที่จะอยู่รอดด้วยอาหารพลังงานต่ำ สัตว์จำเป็นต้องกินมากและย่อยนาน ร่างกายที่ใหญ่ทำให้มีระบบทางเดินอาหารยาว และถังหมักภายในขนาดใหญ่ ช่วยย่อยสลายเซลลูโลสได้ช้าแต่ต่อเนื่อง แบบเดียวกับวัวหรือช้าง แต่ในระดับยักษ์ ดังนั้น ขนาดจึงเป็นคำตอบทางวิวัฒนาการเพื่อเอาชนะข้อจำกัดของอาหาร ขนาดที่ป้องกันอันตราย สัตว์กินเนื้อไม่เคยหายไปจากโลก แต่การเผชิญหน้ากับยักษ์100 ตันนั้นไม่คุ้มเสี่ยง ขนาดใหญ่ทำให้ผู้ล่าล้มเลิกความตั้งใจ นี่คือกลยุทธ์ป้องกันแบบ passive ไม่ต้องวิ่ง ไม่ต้องซ่อน แค่อยู่ก็ไม่มีใครกล้า ขนาดที่แลกมากับความเสี่ยง แต่ความใหญ่ก็มีราคาของมัน การสืบพันธุ์ยากขึ้น ต้องการพื้นที่กว้างและทรัพยากรมากสำหรับฝูง การโตช้า ใช้เวลาหลายสิบปีกว่าจะโตเต็มวัยทำให้ลูกอ่อนเสี่ยงต่อการถูกล่า การเคลื่อนที่จำกัด ไม่สามารถหนีภัยธรรมชาติได้เร็ว เช่น ไฟป่า น้ำท่วม นี่คือ ดาบสองคมของความใหญ่ ปกป้องได้ แต่ก็ทำให้เปราะบาง วิวัฒนาการของไจแกนติซึม นักวิทยาศาสตร์ ใช้คำว่าไจแกนติซึม อธิบายการวิวัฒนาการที่นำไปสู่การสร้างสัตว์ขนาดยักษ์ ไม่ใช่เฉพาะซอโรพอด แต่พบในสิ่งมีชีวิตหลายกลุ่ม แมลงยุคคาร์บอนิเฟอรัส ดีลอยส์ จระเข้โบราณ ซาโคสุคัส ดีโนสุคัส งู ทิทาโนโบอา สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม พาราเซราทีเรียม สำหรับซอโรพอดอย่าง Argentinosaurus ปัจจัยหลักที่ผลักดันคือ ระบบทางเดินอาหารที่เหมาะกับร่างใหญ่ การหายใจแบบคล้ายนก มีถุงลมช่วยแลกเปลี่ยนอากาศ ทำให้ตัวใหญ่ขึ้นได้โดยไม่ร้อนเกินไป ระบบกระดูกที่มีโพรงอากาศ ลดน้ำหนักโดยรวม การอยู่เป็นฝูง สร้างความปลอดภัยทางสังคม
ธรรมชาติคือเวทีของการทดลอง ความใหญ่ของ Argentinosaurus ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะอยากใหญ่ที่สุด แต่มันคือผลลัพธ์ของการทดลองนับล้านปีของวิวัฒนาการ ที่ปรับสมดุลระหว่างอาหาร ศัตรู สรีระ สิ่งแวดล้อม ผลลัพธ์คือ สิ่งมีชีวิตที่กลายเป็นภูเขาที่เดินได้ และกลายเป็นสัญลักษณ์ของความยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์ชีวิตบนโลก
จากเศษกระดูกไม่กี่ชิ้นที่ถูกพบโดยบังเอิญเมื่อปี 1987 สู่การตีพิมพ์ชื่อใหม่ในปี 1993 วันนี้ Argentinosaurus huinculensis กลายเป็นชื่อที่ก้องไปทั่วโลก ไม่เพียงแต่ในแวดวงวิทยาศาสตร์ หากแต่ในหัวใจของคนทั่วไปที่ใฝ่ฝันถึงยักษ์ในโลกโบราณ มรดกทางวิทยาศาสตร์ การค้นพบ Argentinosaurus จุดประกายการสำรวจครั้งใหญ่ใน Patagonia และนำไปสู่การพบยักษ์อื่น ๆ ตามมา เช่น พาตาโกติตัน ฟูตาลองโคซอรัส เดรดนอทัส แต่ Argentinosaurus ยังคงเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้นักวิทยาศาสตร์หันมามองทวีปอเมริกาใต้ในฐานะแหล่งรวมไดโนเสาร์ยักษ์ แม้กระดูกที่พบไม่ครบสมบูรณ์ แต่ทุกชิ้นถูกนำมาศึกษาและสร้างแบบจำลองซ้ำแล้วซ้ำเล่า พิพิธภัณฑ์หลายแห่งทั่วโลกจัดแสดงโครงกระดูกจำลองขนาดเท่าจริง เพื่อให้ผู้ชมได้สัมผัสความใหญ่เกินจินตนาการ ความใหญ่ที่ไม่มีสัตว์บกสมัยใหม่ตัวใดเทียบได้ ยักษ์ในวัฒนธรรมสมัยนิยม นอกจากในห้องวิจัย Argentinosaurus ยังเข้าไปอยู่ในโลกแห่งจินตนาการ ทั้งในสารคดี ภาพยนตร์ เกม และสื่อบันเทิง มันถูกใช้เป็นสัญลักษณ์ของความใหญ่ที่สุด แม้จะยังมีข้อถกเถียงว่ามันใหญ่ที่สุดจริงหรือไม่ แต่สำหรับคนทั่วไปแค่ชื่อ Argentinosaurus ก็เพียงพอที่จะสื่อถึงยักษ์แห่งโลกดึกดำบรรพ์ ปริศนาที่ยังไม่ถูกไข แม้เวลาจะผ่านมากว่า 30 ปี แต่นักวิทยาศาสตร์ยังมีคำถามค้างคาเกี่ยวกับมัน โครงสร้างหัวจริง ๆ มีหน้าตาอย่างไร ระบบหัวใจและปอดทำงานอย่างไรภายใต้ความสูง 9 เมตร มันโตเร็วแค่ไหน ใช้เวลากี่ปีถึงจะถึงขนาดเต็มวัย และจริงหรือว่ามันคือสัตว์บกที่ใหญ่ที่สุด คำถามเหล่านี้ยังคงเปิดกว้าง และทำให้ Argentinosaurus เป็นเหมือนปริศนามีชีวิตที่ยังท้าทายผู้คนมาจนถึงวันนี้ จากหินสู่ตำนาน Argentinosaurus ไม่ได้ทิ้งร่องรอยของมันไว้บนผืนดินเพียงอย่างเดียว แต่มันทิ้งความประทับใจในใจมนุษย์ ยักษ์ที่ไม่ได้มีเขี้ยวแหลม ไม่ได้มีกรงเล็บน่ากลัว แต่กลับครองโลกด้วยขนาดที่เหนือจินตนาการ จากหินที่ฝังลึกใต้ดิน Patagonia มันถูกปลุกขึ้นมาใหม่ในพิพิธภัณฑ์ หนังสือเรียน และสารคดี และจะยังคงอยู่ในตำนานต่อไปอีกนาน ในฐานะภูเขาที่เคยมีชีวิตของโลกยุคดึกดำบรรพ์
คุณกำลังฟัง RexSaga Podcast หากคุณชอบเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในตอนต่อไปครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ